สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมนะคะ เข้าสู่รายการไขปมข่าวค่ะ ที่นี่สถานีโทรทัศน์ Spring News Digital ช่อง สิบเก้า อยู่กับเราสองคนนะคะ ดิฉันนลินทร์สิงหพุทธางกูลค่ะ
ครับผมสุวิทย์บุตรพริ้งนะครับวันนี้เราทั้งคู่นะครับจะนำเสนอเรื่องราวนะครับที่นะฮะหลายท่านอาจจะลืมเลือนไปแล้วนะครับเรื่องของการใช้งบประมาณของสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับซึ่งเรื่องของการจัดซื้อจัดจ้างหรือการใช้งบประมาณซึ่งหลายครั้งเวลาเป็นข่าวมาแล้วเป็นข่าวใหญ่โต
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สังคมอยากจะให้มีการตรวจสอบแต่ที่สุดแล้วทุกเรื่องทุกราวนั้นก็มักจะจบลงด้วยความเงียบนะครับ
ค่ะ ท่านผู้ชม ถ้าเห็นเม็ดเงินแล้ววิธีการแล้วเนี่ย จะตะลึงว่าทำได้ยังไง
ครับวันนี้เราจะย้อนรอยเรื่องราวเหล่านี้นะครับลำดับเหตุการณ์ดูให้ดีนะครับแล้วก็คิดตามไปนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นแล้วทำไมถึงไม่เป็นไปตามอย่างที่สังคมเราคาดหวังครับ
อ่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ ไปชมตัวอย่างจากไฮไลท์กันก่อนค่ะ
ครับ
ปปชชี้มูลความผิด คดีทุจริตจัดซื้อรถมอเตอร์ไซค์สายตรวจ กับความเสียหายที่ไร้ผู้รับผิดชอบ
เดี๋ยวช่วงหน้านะคะ เราจะกลับมาติดตามเรื่องราวทั้งหมดไปพร้อมๆกัน
ครับแป๊บเดียวครับ
ค่ะ พักกันก่อนสักครู่ค่ะ ช่วงนี้นะคะ เราไปเริ่มต้นด้วยการเปิดปมข่าวเรื่องการทุจริตจัดซื้อจัดจ้างรถมอเตอร์ไซค์ไทเกอร์กัน
ครับเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นแล้วก็มีการชี้มูลแล้วด้วยนะครับแต่ทุกสิ่งทุกอย่างก็เงียบสนิทนะครับ
ค่ะ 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 ไปติดตามจากรายงานพิเศษชิ้นนี้กันก่อนค่ะ ปมทุจริตจัดซื้อรถมอเตอร์ไซค์สายตรวจค่ะ
ครับ
ปัญหาการทุจริตประพฤติมิชอบของตำรวจชั้นผู้ใหญ่ในสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ซึ่งข้อเท็จจริงมีอยู่มากมาย แต่หลายเรื่องถูกปกปิดเอาไว้ เพราะไร้การตรวจสอบจากหน่วยงานภายนอกและประชาชนอย่างแท้จริง ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด หลังการยึดอำนาจของคมช.และพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์เป็นนายกรัฐมนตรี ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติในยุคนั้น ได้ใช้เป็นโอกาสเสนอเช่า และจัดซื้อรถต่างๆมากมายหลายประเภท มีมูลค่านับหมื่นล้านบาทโดยไม่ผ่านการพิจารณาความเหมาะสมคุ้มค่าจากสำนักงบประมาณตามระบบงบประมาณปกติ ทำให้ตำรวจหน่วยต่างๆได้รถเช่ามาใช้กันอย่างฟุ่มเฟือยจอดตามสถานีต่างๆมากมาย สิ่งที่เห็นได้ชัดคือรถจักรยานยนต์สายตรวจยี่ห้อไทเกอร์ขนาด สองร้อย ซีซี ที่ประชาชนพบเห็นจอดกองอยู่มากมายตามสถานีตำรวจกว่า หนึ่งพันห้าร้อย สถานีทั่วประเทศ มันได้ถูกจัดซื้อมาในยุคหลังยึดอำนาจของคณะมนตรีความมั่นคงแห่งชาติ เป็นจำนวนถึง สองหมื่น คัน ใช้งบประมาณประมาณ หนึ่งพันสองร้อย ล้านบาท เป็นที่โจทย์ขานกันในยุคนั้นว่าตำรวจผู้ใหญ่ฉวยโอกาสขอเช่าและซื้อรถนานาชนิดมามากเกินความจำเป็น ใช้งานไม่คุ้ม ฟุ่มเฟือยเป็นอย่างยิ่ง ในขณะที่ส่วนราชการอื่นที่มีความจำเป็นต้องใช้รถอย่างแท้จริง ไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลและโรงเรียนสถานศึกษาต่างๆ กลับไม่ได้รับความสนับสนุนให้มีการซื้อและเช่ารถในลักษณะเดียวกัน เป็นที่ทราบกันดีในวงการตำรวจว่ารถจักรยานยนต์เกือบ สองหมื่น คันนี้ไม่มีประสิทธิภาพพร้อมให้ข้าราชการตำรวจใช้ขับขี่ปฏิบัติหน้าที่ได้อย่างปลอดภัย มีจำนวนมากเกินความจำเป็น นอกจากนั้นกว่าครึ่งของจำนวนทั้งหมดไม่ได้ถูกเบิกใช้ตั้งแต่แรกด้วยซ้ำ เนื่องจากมีปัญหาในการขับขี่ผิดไปจากรถจักรยานยนต์ทั่วไป วงเลี้ยวไม่คล่องตัว เร่งไม่ขึ้น น้ำเข้าฝาถังและหัวเทียน และกินน้ำมันอย่างมาก ตกกิโลละสี่บาท กินน้ำมันยิ่งกว่ารถใหญ่ซะอีก
ก็ตั้งแต่ที่เขาอนุมัติซื้อมานะครับ
อืม
ก็ได้ตอนแรกก็ได้คันสีขาวก่อนออกมาล็อตแรกเป็นสีขาวหมดอันนี้มันล็อตที่สองก็คือสีน้ำตาลมันจะมาให้จราจรเนี่ย เขาจะทำแยกสีว่าจราจรเนี่ยจะเป็นสีขาวและสายตรวจก็จะเป็นสีนี้ จราจรกลางก็เป็นสีส้ม
แล้วการใช้งานเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ถามคุณภาพก็ ทั่วๆไปเปรียบเทียบกับยี่ห้ออื่นนะ คือไม่ได้ใช้ไม่ได้อะคือคุณภาพไม่ไม่ดีทุกอย่างเลยถ้าเปรียบเทียบกันแล้วอ่ะ
มันเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ ขับก็กระด้างเงี้ย ไขเกียร์ลำบากนะ แล้วก็อุปกรณ์ส่วนควบอย่างเนี้ยฝาน้ำมันก็ รั่วตากฝนจอดตากฝนฝนก็เข้าได้อ่ะ สตาร์ท ถ้าแบตหมดสตาร์ทใช้เท้าสตาร์ทก็สตาร์ทลำบากโอ้โหหนักมากเลย กว่าจะติดนี่ บางทีนักแข้งโต กระแทกต้องได้จังหวะถึงจะติดติดยากมาก เหมือนกับว่ามันแข็งอ่ะมันไม่ไม่เอาเหมือนรถทั่วๆไปก็รถญี่ปุ่นอ่ะปึ๊กเดียว
อืม
เขาก็ติดแล้วนี่โอ้โหต้องได้จังหวะไม่ได้จังหวะไม่ไม่มีติดอ่ะติดยากมากเลย
ใช้งานลำบากขนาดนี้ตอนที่ได้มาเนี่ยได้มาเยอะไหมคะ
ก็สอนอหนึ่งก็ ก็สายตรวจจราจรก็ได้กันครบทุกคนน่ะ
อืม
ถ้าเป็นเจ้าหน้าที่สายตรวจจราจรเนี่ย ได้ครบทุกคนเลยเบิกได้ทุกคนเลยถ้าเป็นธุรการนี่ส่งหนังสืออะไรเนี่ยใครจะมาเบิกมันก็ยังมีเหลือให้เบิกนะคนเขาก็เบิกก็ดูแล้วเกือบได้เกือบทุกคนน่ะเป็นตำรวจในสอนอเนี่ยได้เกือบทุกคนน่ะ
แล้วตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะพี่ใช้กันเยอะไหม
ก็ ก็หมดแล้วอย่างสอนอ สมมุติว่าร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ย เหลือไม่ถึงห้าสิบนะครับยี่สิบเปอร์เซ็นต์ได้แล้วที่ใช้ใช้กันอยู่ทนทนใช้กันอยู่นะบางทีไม่มีตังค์ไปซื้อรถใหม่ก็ต้องทนทนใช้ไป อะไรที่ไหนพอจะเทียบได้จากยี่ห้ออื่นเนี่ยอย่างสายคลัตช์อะไรเนี่ยก็เอาพอมาใส่ได้แต่ถ้าเป็นอุปกรณ์สำคัญเกี่ยวกับเครื่องเลยนะถ้าพังแล้วก็ ตอนนี้นะจบอาจจะมีอยู่ปีสองปีแรกที่มีอะไรพอมีอะไร พอไปเอามาจากบริษัทได้ ต่อพอมาสักให้หลังสักสองสามปีให้หลังมานี่ไม่มีแล้ว
ทำไมอ่ะ
รู้สึกว่าบริษัทจะ น่าจะเลิกผลิตหรือว่าล้มไปยังไงนะไม่มีอะไรมา
อืมซ่อมไม่ได้
ปี ซ่อมไม่มีซ่อมไม่ได้ ไปหาช่างตามตามร้านซ่อมเนี่ย ซ่อมไม่ได้เลย <laughs> พอหยิบให้ก็สายหน้าหมดนะซ่อมไม่ได้เพราะไม่มีอะไร
แล้วตอนนี้
พอเครื่องพังนี่ต้องพังเลย
อืมตอนนี้เห็น
เปรียบเทียบแค่สายสายคาร์ดเนี่ย ถ้าขาดนะเราต้องไปเทียบเอาของ Honda คาวาว่ารุ่นไหนมาใส่ได้เอาใส่ไป แต่ถ้า
เห็นตามโรงพักก็จอดเต็มเลยอ่ะ
เต็มทุกสอนอ เสียงเสียเนี่ยจอดทิ้งหมดครับเพราะมันซ่อมไม่ได้
ซ่อมไม่ได้
ซ่อมไม่ได้ ปัจจุบันเนี่ยไม่มีอะไรไม่มีบริษัทที่มารับผิดชอบอะไรแล้วซ่อมไม่ได้เลยเสียก็คือทิ้งอย่างเดียว ต้องทิ้งอย่างเดียวเลย
คือมันเป็นข่าวว่ามีการชี้มูลความผิดว่ามีการทุจริตเกิดขึ้นเนี่ยเราเห็นแล้วเรารู้สึกยังไงคะ
อ่า ก็ทุกคนก็พูดกันเป็นเสียงเดียวนะตำรวจนะว่าใช้แล้วมันไม่มีคุณภาพ
อืม
แล้วเราดูแล้วราคามันก็ใกล้เคียงกับที่ห้อมาตรฐาน ผมก็ดูแล้วอย่างความรู้สึกผมมันไม่น่าไม่น่าจะซื้อมา รถคุณภาพอย่างนี้มาให้เจ้าหน้าที่ใช้ จะสตาร์ททีก็ลำบากไปกวดคนร้ายก็แค่รถมอเตอร์ไซค์ผู้หญิงธรรมดาก็กวดเขาไม่ทันแล้ว
ไม่ทันเลยเหรอคะ
โอ้โหมัน พอเนี่ยเนี่ยอายุนี่ก็หลายปีแล้วซื้อมาเนี่ยก็ตอนเนี้ยโอ้ขับได้ พอขับไปได้แค่นั้นเนี่ย
อืม
มันไม่มีความคล่องตัวเลยแข็งมันแบบกระด้างอ่ะใส่เกียร์ก็ลำบากคลัตช์ก็ใส่ลำบาก
ซื้อมาก็จอดทิ้งไว้เต็มไปหมดเลย
คือ คือถ้าพังปุ๊บก็จอดทิ้งอย่างเดียวเลยไปไปดูได้เลยทุกสอนอเป็นอย่างนี้หมด
รถจักรยานยนต์นี้บางส่วนเมื่อใช้งานไปได้ระยะหนึ่งก็ไม่สามารถที่จะซ่อมบำรุงได้เพราะว่าไม่มีศูนย์ซ่อมเพียงพอโดยเฉพาะในต่างจังหวัดหรือแม้กระทั่งในเขตกรุงเทพมหานครเองโดยตำรวจผู้ใหญ่ผู้รับผิดชอบในการประกวดราคาไม่ได้ดำเนินการตรวจสอบว่าบริษัทที่เสนอขายรถจักรยานยนต์ยี่ห้อไทเกอร์นี้มีศูนย์ซ่อมบริการตามที่ระบุไว้ในเอกสารการประกวดราคาหรือไม่ ส่งผลให้ปัจจุบันตามสถานีตำรวจต่างๆมีรถจักรยานยนต์ไทเกอร์จอดอยู่ไม่น้อยกว่าร้อยละแปดสิบของจำนวนรถจักรยานยนต์ทั้งหมดเกือบ สองหมื่น คันและตำรวจกลับต้องใช้เงินซื้อรถจักรยานยนต์ส่วนตัวที่มีสมรรถนะดีมาขับขี่ใช้ปฏิบัติหน้าที่แทนพบเห็นได้ตามท้องถนนทั่วไป นับว่าเป็นเรื่องที่น่าอนาถอย่างยิ่งและก่อให้เกิดความเสียหายต่อทางราชการอย่างร้ายแรงควรต้องมีผู้รับผิดชอบทั้งทางอาญาและทางแพ่ง หลังจากเหตุการณ์ผ่านมา ห้า ปี ความจริงอันเลวร้ายก็ได้ปรากฏ โดยคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ ได้วินิจฉัยชี้มูลว่ามีตำรวจชั้นนายพล ห้า คน ร่วมการกระทำความทางอาญา ฐานเป็นเจ้าพนักงานปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ และกระทำความผิดทางวินัยอย่างร้ายแรง ความชั่วได้ถูกเปิดเผยออกมา หลังจากที่ตำรวจชั้นผู้ใหญ่พยายามปกปิดปัญหานี้ ติดตามการชี้มูลความผิดกันต่อในช่วงหน้า คุณสวิทย์คะจากรายงานพิเศษที่เห็นดิฉันลงพื้นที่เองไปพูดคุยกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ
ครับ ก็คงเป็นความอัดอั้นของตำรวจชั้นประทวนชั้นผู้น้อยนะครับที่นะครับที่ต้องใช้อุปกรณ์
อืม ค่ะ ค่ะ
ที่ผู้บังคับบัญชาจัดซื้อมาให้ ตัวเองเป็นผู้ใช้งานเนี่ยคงจะรู้สึกอึดอัดแล้วก็ลำบากมากที่ตัวเองเนี่ยใช้ของที่ไม่มีคุณภาพใช้แล้วก็มีปัญหา
ใช่ อืม อึดอัดจริงๆนะพูดไม่หยุดเลยอ่ะ
มันก็ทำให้ ครับซึ่งก็น้อยนะฮะที่จะมีใครที่จะลงไปสัมภาษณ์ตำรวจระดับล่างถึงปัญหาของเขาส่วนใหญ่ก็จะสัมภาษณ์แต่ตำรวจชั้นผู้ใหญ่
ค่ะ ค่ะ
นะครับการที่คุณนรินทร์ลงไปในพื้นที่แล้วสัมภาษณ์ในตำรวจชั้นประทวนตำรวจชั้นผู้น้อยที่ต้องอยู่กับ
อืม
สิ่งของที่ผู้ใหญ่ซื้อของที่ไร้คุณภาพออกมาให้เนี่ยเขาเลยพูดเป็นแบบโอ้โหระบายจน
ใช่
เราไม่ต้องพูดต่อนะทุกอย่างมัน
อืม
มันสรุปในตัวมันเอง
ค่ะ
นะครับ
มันชัดเจนขนาดนั้นนะคะ เดี๋ยวในช่วงหน้านะคะ เรากลับมาพูดคุยกันถึงเมื่อตั้งแต่สั่งซื้อไปปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด จนถึงตอนนี้นะ ห้าปีกว่าๆผ่านมาแล้ว
ครับ
การชี้มูลความผิดจากปปช.ก็ออกมาแล้วเหมือนกันแต่ว่าทำไมเกิดอะไรขึ้นที่ทุกวันนี้คดีนี้ยังไม่คืบหน้าไปไหนไปติดตามความจริงในช่วงหน้ากัน
ครับ ครับ
ตอนนี้พักกันก่อนสักครู่ค่ะ
ครับแป๊บเดียวครับ
ช่วงที่สามของรายการนะคะ เรากลับมาพูดคุยกันต่อกับเรื่องราวของคดี พูดง่ายๆว่าหัวประมูลแล้วกัน
ครับ
ค่ะ
ก็เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นเราเห็นเลยนะครับว่าภาพพจน์ที่ออกมาเรื่องราวของมอเตอร์ไซค์เป็นยังไงนะครับคราวนี้มาดูเรื่องราวของเอ่อการหัวประมูล
การชี้มูลความผิด
ครับการชี้มูลเลยนะครับว่าทำไมถึงเงียบครับ
ค่ะ ค่ะ เราไปติดตามจากรายงานพิเศษชิ้นนี้กันค่ะ ปปช.ชี้มูลความผิดคดีทุจริตการจัดซื้อรถมอเตอร์ไซค์สายตรวจค่ะ
ครับ
คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติได้มีการชี้มูลความผิดเรื่องกระทำความผิดฐานทุจริตต่อหน้าที่หรือกระทำความผิดต่อตำแหน่งหน้าที่ราชการและกระทำความผิดตามพระราชบัญญัติว่าด้วยความผิดเกี่ยวกับการเสนอราคาต่อหน่วยงานของรัฐพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง หรือว่าพรบหัวประมูลในการดำเนินการโครงการจัดซื้อรถจักรยานยนต์สายตรวจขนาด สองร้อย ซีซี พร้อมกับอุปกรณ์ทดแทนจำนวน หนึ่งหมื่นเก้ ก้าพันหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด คัน อยู่ที่วงเงิน หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ล้านห้าแสนห้าหมื่นหกร้อย บาท เมื่อวันที่ หนึ่ง เมษายนที่ผ่านมา
คนที่ทราบรายละเอียดตั้งแต่เริ่มแรกมาทั้งหมดจนกระทั่งมีการดำเนินการ ส่งให้ทางมีการอนุมัติดำเนินการจัดซื้อจัดจ้างเนี่ยก็มีเป็นท่านพลตรีสัจจะโคติรันนะครับ ที่เกี่ยวข้องทั้งหมดเลยนะครับในฐานะผู้การผู้พลาตอนนั้นนะฮะ แล้วหลังจากนั้นก็มีกระบวนการในการ จัดซื้อโดย e-auction นะฮะก็มีคณะกรรมการจัดซื้อโดย e-auction เนี่ยก็มี ท่านประชินวารีนะครับที่ที่เป็นประธานแล้วก็มีคณะกรรมการก็จะประกอบด้วยท่านสัจจะวรันด้วยนะครับแล้วก็มีท่านสมพงษ์นาเจริญท่านอิทธิพล แล้วก็ท่าน ยงยุทธเทพจำนงนะครับก็ประมาณห้าท่านนะครับจะเป็นคณะกรรมการ ซึ่งเราก็จะจะท่านสัจจะโคติรันเนี่ยเราก็จะชี้มูลทั้งทางด้านวินัยอาญาด้วยนะครับส่วนที่เป็นคณะกรรมการเนี่ย ไม่ได้ไม่รู้เห็นตั้งแต่แรกเนี่ยก็จะชี้มูลวินัยเรื่องประมาทเลินเล่ออย่างร้ายแรงครับ
หลังจากปปช.ชี้มูลความผิดทางอาญาและวินัยร้ายแรงตำรวจชั้นผู้ใหญ่ผู้รับผิดชอบแล้วกระทั่งบัดนี้ยังไม่ปรากฏว่าได้มีการดำเนินคดีอาญาหรือผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติมีคำสั่งไล่ออกปลดออกตำรวจชั้นผู้ใหญ่ที่ถูกชี้มูลความผิดดังกล่าวแต่อย่างใด ยิ่งเรื่องความเสียหายมหาศาลแทบไม่ต้องพูดถึงไม่มีแม้แต่การตั้งคณะกรรมการเพื่อพิจารณามูลค่าความเสียหายไม่ว่าจะเป็นรถที่ตำรวจไม่เบิกใช้จอดเรียงรายอยู่มากมาย รวมทั้งปัญหาที่เกิดขึ้นและปัจจุบันรถที่ไม่สามารถใช้งานได้กว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ขณะนี้โดยยังไม่ถึงกำหนดระยะเวลาจำหน่ายเป็นพัสดุเมื่อหมดอายุใช้งานซึ่งมีกำหนด แปด ปี อาจจะกล่าวได้ว่าการป้องกันปราบปรามการทุจริตในวงการข้าราชการโดยเฉพาะในสำนักงานตำรวจแห่งชาติปัจจุบันมีปัญหาเกี่ยวกับกระบวนการสอบสวนลงโทษอย่างมากไม่ว่าจะเป็นกฎหรือระเบียบต่างๆที่ถูกเขียนไว้อย่างสลับซับซ้อนการรวบรวมพยานหลักฐานที่เกี่ยวข้องทำได้ยากเนื่องจากผู้มีอำนาจมักสั่งการด้วยวาจาให้ผู้ใต้บังคับบัญชาดำเนินการ การสืบสวนหาข้อเท็จจริงแต่ละเรื่องที่ต้องใช้เวลายาวนานมากตำรวจผู้น้อยไม่กล้าให้ข้อมูลเป็นพยานด้วยเกรงจะถูกกลั่นแกล้งแต่งตั้งโยกย้ายอย่างไม่เป็นธรรม กว่าปปช.จะชี้มูลคดีอาญาหรือวินัยได้ก็ใช้เวลานานหลายปีและแม้เริ่มดำเนินคดีอาญาแล้วกว่าคดีจะสิ้นสุดชั้นศาลก็น่าจะเป็นเวลารวมไม่น้อยกว่าสิบปีโดยเฉพาะอย่างยิ่งความผิดทางวินัยเมื่อถึงเวลาที่ปปช.ชี้มูลมาตำรวจผู้ใหญ่หลายคนก็เกษียณอายุราชการหรือว่าเสียชีวิตไปแล้วไม่สามารถที่จะลงโทษทางวินัยได้ ยิ่งความรับผิดต่อความเสียหายทางแพ่งถือเป็นเรื่องที่ตรวจสอบประเมินยาก เช่นกรณีความเสียหายจากการซื้อรถจักรยานยนต์ไทเกอร์นี้ผู้รับผิดชอบยังไม่มีความสำนึกแม้แต่การตั้งคณะกรรมการขึ้นตรวจสอบประเมินความเสียหายด้วยซ้ำ ในขณะที่ตำรวจผู้น้อยผู้ปฏิบัติงานเกือบทุกคนก็รู้ดีว่ามันได้ก่อให้เกิดความเสียหายร้ายแรงอย่างยิ่งเพียงใดกล้าที่จะกระทำการทุจริตประพฤติมิชอบในเรื่องต่างๆซึ่งหลายเรื่องก็ถูกปกปิดเป็นความลับเช่นกรณีฝ่ายทหารพบหลักฐานการเปิดบ่อนการพนันใหญ่ในกรุงเทพมหานคร ผู้ร่วมกระทำผิดให้ข้อมูลต่อสื่อมวลชนว่ามีนายพลตำรวจสามคนอยู่เบื้องหลังและปัญหาการซื้อขายตำแหน่งกรณีอื่นๆ คำถามที่ยังไม่มีคำตอบจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติซึ่งกำลังทำเรื่องเสนอพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติให้อนุมัติเงินภาษีประชาชนเป็นกรณีพิเศษจำนวน สองพัน ล้านบาทซื้อรถจักรยานยนต์ใหม่ขนาด สามร้อย ซีซี ราคาคันละประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่น บาท โดยอ้างว่าขณะนี้ตำรวจไม่มีรถจักรยานยนต์ขับขี่ปฏิบัติหน้าที่นั้นท่านได้ดำเนินการสั่งลงโทษข้าราชการตำรวจที่กระทำความผิดทางวินัยร้ายแรงตามที่ปปช.ชี้มูลและสอบสวนหาตัวตำรวจชั้นผู้ใหญ่ผู้รับผิดชอบที่ก่อให้เกิดความเสียหายต่อเงินภาษีของประชาชนอย่างมากมายฟ้องศาลบังคับใช้ชดใช้ความเสียหายทั้งหมดนั้นแล้วหรือยัง แล้วรถจักรยานยนต์ไทเกอร์ที่กองพะเนินเทินทึกเป็นขยะอยู่ตามสถานีตำรวจเกือบ สองหมื่น คันเป็นดุจอนุสาวรีย์แห่งความอัปยศประจานพฤติกรรมทุจริตของตำรวจผู้ใหญ่ในสำนักงานตำรวจแห่งชาตินั้นท่านจะดำเนินการอย่างไรเพื่อให้ผู้กระทำความผิดเข็ดหลาบ มิใช่มุ่งแต่ขอเงินงบประมาณภาษีของประชาชนมาใช้กันอย่างฟุ่มเฟือยโดยพยายามไม่พูดถึงความเลวร้ายที่ปรากฏสร้างความเสียหายแก่สังคมในกรณีการจัดซื้อรถจักรยานยนต์ไทเกอร์และการจัดซื้อจัดจ้างกรณีอื่นๆอีกด้วย ทีมงานไขปมข่าว รายงาน เป็นยังไงบ้างคะคุณสุวิทย์
ครับเอ่อเหมือนเข้ากับภาษิตของไทยยังไงอย่างนั้นนะฮะ
ค่ะ ภาษิตอะไรคะ
ก็คือ ความวัวยังไม่ทันหายความควายเขาเข้ามาแทรก
นั่นน่ะสิ
ก็คือของเก่าเนี่ยยังเป็นปัญหาคลากระสังแต่ตอนนี้ก็จะจัดซื้อของใหม่
ค่ะ อืม
สองพัน
ค่ะ
กว่าล้านนะครับ
ใช่
คันหนึ่งก็ตกแสนสองหมื่นบาทซึ่งเป็นข่าวมาแล้วออกไปแล้วนะครับว่าจะซื้อมอเตอร์ไซค์นะครับแต่ว่าภาพที่เราเห็นวันนี้ที่คุณนรินทร์เสนอไปเนี่ยเห็นชัดเจนนะครับว่าเรื่องราวเก่าๆยังไม่จบไม่สิ้นเลยนะฮะยัง่ไม่สามารถลงโทษอะไรใครได้นะครับและประเด็นอยู่ตรงนี้ด้วยนะฮะเขาบอกว่า
อืม ค่ะ ค่ะ ใช อืม
พัสดุภัณฑ์หมดอายุการใช้งานกำหนดแปดปีนั่นหมายความว่า
ค่ะ
ในระบบราชการนะครับถ้าหากว่าจัดซื้อจัดจ้างหรืออะไรก็ตามเนี่ยมาเป็นของราชการแล้วเนี่ยมีอายุการใช้งานประมาณแปดปี
ค่ะ
สิ่งของชิ้นนั้นๆเนี่ยอาจจะเข้าข่ายหมดอายุแล้วก็โละทิ้งไปแต่มอเตอร์ไซค์ไทเกอร์เนี่ยเป็นเรื่องราวมาโอ้โหหลายปีเพราะนั้นเมื่อยังไม่ถึงแปดปีแล้วก็เพิ่งจะเกิดมาสักห้าปีเนี่ยก็แสดงว่ามอเตอร์ไซค์คันนี้ระยะการใช้งานแค่ปีสองปีเองพอเรื่องราวที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดขึ้นมาได้สองสามปีแล้วแล้วก็เงียบก็แสดงว่ามันมีปัญหาตั้งแต่ต้นเลยนะครับตอนนี้ยัง
ค่ะ ใช่ ค่ะ
เขาเรียกว่ากำลังรอเวลาเท่านั้นเองกำลังเวลารอเวลาที่ให้ครบแปดปีก็จะกลายเป็นเขาเรียกว่าพัสดุภัณฑ์หมดอายุการใช้งานเห็นไหมครับ
อืม ก็ขาย
มันเป็นเทคนิคไงฮะให้ครบแปดปีแต่ตอนนี้เนื่องจากว่า
ค่ะ
ไขปมข่าวของเรานะครับก็นำเสนอนะครับเปิดปมเปิดประเด็นปัญหาในเรื่องของแปดปีนี่แหละครับสำคัญมากซึ่งเรื่องนี้ยังไม่มีใครกล่าวถึงเลยนะครับเพราะฉะนั้นน่าสนใจนะครับ
เอาละค่ะ ช่วงหน้านะคะ เดี๋ยวกลับมาพูดคุยกันมีคลิปวิดีโอมาให้ดูกันด้วย ตอนนี้พักกันก่อนสักครู่ค่ะ
ครับแป๊บเดียวครับ
ต้อนรับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการนะคะ ช่วงนี้เรามีคลิปวิดีโอมาให้ดูกัน
ครับในเรื่องของโซเชียลเน็ตเวิร์กครับผู้คนในสังคมไทยเราวันนี้นะครับเวลาอึดอัดกับเรื่องอะไรแล้วก็หันหน้าไปพึ่งใครไม่ได้นะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
ไม่รู้จะหาสื่อไหนมาเป็นกระบอกเสียงให้เขาไม่รู้จะร้องเรียนเรื่องอย่างนี้ไปหาใครเนี่ย
ค่ะ
ทุกคนก็จะทำคลิปแล้วก็เสนอเรื่องราวของตัวเองที่ไปเจอมาแล้วก็สะท้อนปัญหา
ค่ะ อืม
ให้คนที่ดูแลหรือคนที่ต้องมีหน้าที่ดูแลเรื่องนี้ให้ได้อับอายเอาง่ายๆคือจุดประสงค์ก็คือ ให้อับอายเนื่องจากว่าเขาเนี่ยไม่สามารถจะพึ่งสื่ออะไรได้ก็เลยกลายเป็นเรื่องของคลิปที่โด่งดังมาตลอดนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ ก็ดีนะคะเรื่องแรกค่ะ
ครับ
เขาใช้ชื่อคลิปว่า วิจารณ์ยับตำรวจปล่อยรถทัวร์เสียงดัง
ครับก็เป็นเรื่องราวของ
ค่ะ
รถนะฮะ ในในภาพนะฮะวันนี้เรามีภาพ
ค่ะ
ที่เป็นภาพนิ่งก็คือ ดูในภาพนะครับก็จะเป็นรถตำรวจนะฮะรถตำรวจคันหนึ่งนะครับติดไซเรนข้างบนเลยนะครับแล้วก็
ค่ะ
พารถนักท่องเที่ยวคณะหนึ่งนะครับในคลิปเนี่ยเขาบรรยายเลยนะครับเขาบอกว่าเป็นกลุ่มของพนักงานของบริษัทผลิตรถยนต์ญี่ปุ่นชื่อดังบริษัทหนึ่งอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
มารถบัสนะครับสิบคันเลยนะฮะเพื่อมาท่องเที่ยวเรื่องอะไรก็ตามแต่เนี่ยแต่แล้วก็มีรถ
เยอะมาก อ่ะ
ของตำรวจเนี่ยนำ
นำ
นะครับแล้วก็ไปแวะกินขนมที่ร้าน
อืม ร้านหม้อแกงชื่อดัง
ร้านขนมหม้อแกงซึ่งตามทางเขาเรียกว่าทางหลวงเนี่ยก็จะมีร้านขายขนมหม้อแกง
ค่ะ ค่ะ อ่า
คงจะเป็นเส้นแถวเพชรบุรีนะฮะ
ก็ไปแวะ
ก็ไปแวะแล้วโอ้โหตอนแวะนี่สิรถทั้งสิบคันเนี่ยนะครับ ที่ที่มันเริ่มจะเป็นเรื่องเป็นราวก็เนื่องจากว่ารถทั้งสิบคันเนี่ยตกแต่งเป็นแบบว่ารถท่องเที่ยวที่ใช้เครื่องเสียงแบบโอ้โหกำลังวัดมากมายมหาศาล
เต็มที่อ่ะ
แล้วก็เครื่องเสียงเนี่ยไม่ได้อยู่เฉพาะในรถคือลำโพงไปติดอยู่ที่
อืม ค่ะ อยู่ข้างหน้าไง ปล่อยเสียงออกมา
ด้านหน้า นะครับดูจากภาพก็จะเห็นว่าลำโพงอ่ะติดอยู่ด้านนอกด้วย
อ่า ค่ะ ค่ะ
ที่กันชนด้วย
อืม
ติดลำโพงรอบทั้งคันแล้วเปิด
อืม ค่ะ
เปิดทั้งทุกคันเนี่ยเปิดเพลงตามที่ตัวเองอยากจะชอบเอ่อคันไหนชอบเพลงอะไรก็เปิดกันเต็มที่
อ้าวแข่งกันเต็มที่เลย
สิบคันตอนนี้คนที่โพสต์เนี่ยก็เป็นเอ่อเขาเรียกว่าเป็นกลุ่มนักนักเรียนนักศึกษาสักเจ็ดสิบคนเนี่ย
ค่ะ ค่ะ อืม
ปรากฏว่าเขารู้สึกว่าเสียงมันไม่ไหวแล้วเขาพยายามไปแจ้งเจ้าที่ตำรวจว่าที่มันไม่ไหวแล้วนะคุณเป็นคนที่นำรถเหล่านี้มาจอดพักที่เนี่ย
อืม อืม ค่ะ อืม ค่ะ
ช่วยไปเตือนได้ไหมในฐานะที่เป็นตำรวจไงนี่เขาเรียกว่าใช้
ค่ะ
เขาเรียกว่าใช้ความละมุนละม่อมนะให้เจ้าที่ตำรวจดำเนินการแต่ปรากฏว่าตำรวจก็เฉย
อืม อ้าว
ไม่ทำอะไร
ทำไมล่ะ ก็นำเขามานี่
ก็นั่นสิก็ไม่ทำอะไรเขาก็เลยไปบอกเจ้าของร้านเจ้าของร้านก็ไม่รู้จะพูดยังไงเพราะว่าเป็นผลประโยชน์ของเขาไง
ค่ะ อืม
เสียงมันดังก็คนเข้าไปกินเยอะนะครับแล้วบนรถยังไม่พอนะฮะกินเหล้าด้วยเมากันโอ้โหแล้วกล้าไหมคุณนรินทร์
ค่ะอืม อ้าว โธ่
คนเมาเหล้าบนรถเต้น
ไม่กล้าสิ เขามากันเยอะอะ
เต้นบนรถเปิดเครื่องเสียงเยอะแยะกล้าไปพูดไหม
อืม ไม่เอาอะค่ะ
ทั้งเจ็ดสิบคนบอกจำเป็นเลยคือออกดีกว่าออกจากร้านนี้นะฮะแล้วก็โพสต์เรื่องราวทั้งหมดเนี่ยขึ้นในโซเชียลเน็ตเวิร์กบอกเลยว่า
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คือประจานประจานก็คือกลุ่มคนซึ่งทำอะไรที่อยู่เหนือกฎหมายและที่สำคัญคือประจานตำรวจว่า
อืม
เขาหมายความว่าถ้าหากว่ารถตำรวจเนี่ย นำขบวนใครแล้วเนี่ยไอ้ขบวนนั้นจะทำผิดอะไรก็ได้ใช่ไหม
ใช่ นั่นน่ะสิ
น่าจะสิเขาจะท้อนออกมางี้เลยนะเขาบอกว่า ถ้าหากว่าเป็นตำรวจแล้วถ้านำขบวนรถคันไหนแล้วไอ้ขบวนนั้นเนี่ยทำอะไรที่เหนือกฎหมายได้เหรอโอ้โหน่าสนใจใช่ไหมครับ
ค่ะ นั่นน่ะสิ ก็ถ้าเรื่องที่เล่ามาทั้งหมดนี่คือความจริง ก็มันก็แปลว่าอย่างนั้นล่ะค่ะ
ครับก็สะท้อนภาพแล้วก็พูดถึง รถทัวร์ทุกวันนี้นะครับเราก็เคยเห็นนะครับว่า
อืม
เครื่องเสียงเนี่ยเปิดกันโอ้โหแล้วก็ติดลำโพงรอบคันเลยแล้วก็
ค่ะ อืม
สังคมไทยก็จะมักจะได้ยินนะครับอยู่ตามถนนหนทางเนี่ยไปนี่เสียงเหมือน เรียกว่าเหมือนอยู่ในอะไรอ่ะ อยู่ในดิสโกเทคอ่ะ
อืม
อยู่ในงานอะไรสักอย่างอ่ะเราจะเห็นเกลื่อนถนนเลยซึ่งแน่นอนแล้วไม่มีใครดำเนินการและที่สำคัญวันนี้มีรถตำรวจนำหน้าด้วยนะฮะ
ค่ะ อืม
ก็สะท้อนภาพว่าการบังคับใช้กฎหมายของตำรวจนั้น
ค่ะ
มาดูแล้วไม่มี
ซึ่งซึ่งหน้าทำไม่ได้
ไม่มีประสิทธิภาพเลยนะครับ
โหแย่มากเลยนะคะ
ครับ
เอาละค่ะ เรื่องต่อไปค่ะ เป็นคลิปค่ะ คลิปอันนี้เขาบอกว่า เป็นคลิปของผู้หญิงคนหนึ่งที่ไปในงานเลี้ยง
ครับ
งานเลี้ยงของทหาร
อ๋อ เราไปดูคลิปเลยนะฮะมีการเต้นโป๊เต้นเปลือยเลยนะครับ
ค่ะ เป็นยังไง ค่ะ ดูจากคลิปเลยค่ะ
กำลังโด่งดังเลยนะครับตอนนี้ ครับ ครับ คลิปที่เห็นนี่ถ้าหากว่าเราไม่เบลอนะฮะไม่เบลอภาพไม่ทำเบลออะไรเนี่ยเป็นคลิปที่เปลือยเลยนะฮะคุณนรินทร์
ค่ะ ไม่ใส่อะไรเลย
ไม่ใส่เลยแล้วก็เต้นตรงกลุ่มนี้แล้วก็ไปเต้นที่กลุ่มนั้น
เออ ค่ะ ค่ะ
ใส่รองเท้าส้นสูงอย่างเดียว
อ่ะ อ่ะ ใส่อย่างหนึ่งรองเท้าส้นสูง
ครับ
ค่ะ
เอ่อเรื่องราวนี้นะครับก็ตามคลิปแล้วก็มีการแชร์เนี่ยบอกว่าเกิดขึ้นในสถานที่ราชการโดยเฉพาะ
อืม ค่ะ ค่ะ
ในหน่วยของกองทัพอากาศนะครับซึ่ง
ก็บอกว่ามีกลุ่มชายแต่งกายคล้ายกับเครื่องแบบทหารอากาศ
ครับเขาบอกว่าคล้ายทหารอากาศแล้วตอนนี้ดูเหมือนว่ากำลังทางกองทัพอากาศกำลังตรวจสอบอยู่นะครับว่าเอ่อ
ค่ะ
เป็นสถานที่ราชการหรือเปล่าหรือว่าเป็นทหารอากาศจริงไหมดูเหมือนล่าสุดเนี่ยจะ
อืม ค่ะ อืม
ข่าวล่าสุดดูเหมือนว่าจะ
ใช่ไหมคะ
ตั้งกรรมการสอบ
อืม
ล่าสุดเนี่ยวันนี้นะฮะถ้าหากว่าตั้งกรรมการสอบก็แสดงว่า
อ๋อ ค่ะ
ก็คงจะ เขาเรียกอะไรก็คงจะรู้แล้วว่าใครเป็นคนทำผิดนะครับ
ค่ะ โอ้คุณสุวิทย์แค่โชว์เปลือยก็ผิดแล้วไม่ใช่เหรอ
ครับจริงๆแล้วโชว์เนี่ยนะครับเป็นการโชว์เปลือยเนี่ยแค่นี้ผิดทั้งอาญา
ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับแล้วก็ผิดทางวินัยส่วนข้าราชการแน่นอนนะมีวินัยเข้าไปด้วยเนื่องจากว่า
ค่ะ อืม
วินัยของข้าราชการ
ค่ะ
วินัยของข้าราชการเนี่ยก็จะต้องมีกฎข้อบังคับที่ทำอย่างนี้ไม่ได้ไปเอาผู้หญิงที่
อืม ค่ะ
เขาเรียกว่าโป๊เปลือยมาเต้นในสถานที่ราชการไม่ได้ส่วนผู้หญิงเนี่ยไปโป๊เปลือย
ไม่ได้
เรียกว่าอนาจาร
อืม
นะครับเมื่ออนาจารในสถานที่ราชการเนี่ยก็ยิ่งอันนี้ผิดกฎหมายอาญา
ค่ะ อืมค่ะ
ส่วน ในเรื่องของสถานที่ราชการเนี่ยอย่าว่าแต่สมมุติฮะที่ผมดูลักษณะของที่ยังไม่ ที่ยังไม่เขาเรียกยังไม่เบลอนะ
ค่ะ
เราตัดภาพผู้หญิงคนนี้ออกไปเลยนะ
อืม
ก็ผิดนะ
ก็ผิดเหมือนกัน
ก็ผิดเพราะว่าอะไรฮะสถานที่ราชการเนี่ยทุกแห่งเนี่ย กฎหมายกำหนดเลยนะฮะว่าห้ามดื่มเหล้า
อ้าว
ห้ามดื่มนะฮะ
เห็นเป็นปกติเลยนะเนี่ย
คือสถานที่ราชการเนี่ยห้ามดื่มนะฮะห้ามดื่มเหล้าเลยห้ามดื่มของที่เป็นแอลกอฮอล์ดื่มไม่ได้หรอกครับเอ่อนอกจากบางแห่งที่ก็มีสถานที่ไว้จัดจัดไว้ให้
ค่ะ อืม อารมณ์แบบสโมสรอะไรอย่างนี้แล้วป่ะคะ
อ่า ครับถ้ามีสโมสรนะครับอย่างสโมสรตำรวจ
ค่ะ อ๋อ
สโมสรของกองทัพบกต่างๆ
อืมอันนั้นทำได้
เขาก็จะจัดสรรที่ไว้ให้ซึ่งที่นั่นแหละก็สามารถจะดื่มได้และ
อืม เฉพาะส่วนนั้นนะ
เฉพาะส่วนนั้นแต่ในที่ทำงานที่เป็นเขาเรียกว่าเป็นตึกเป็นที่ทำการเนี่ย
อ่า ค่ะ ค่ะ
ดื่มเหล้าไม่ได้เพราะฉะนั้น
อืม
เท่าที่ดูตรงนี้ถ้าหากว่าเป็นที่ทำงานนะถึงไม่มี
ค่ะ
ผู้หญิงคนนี้มาเต้นเนี่ยการไปดื่มเหล้าถ้าหากว่าไม่ใช่สโมสรเนี่ยข้าราชการกลุ่มนี้ก็ผิด
ผิด
นะครับ
เอาละค่ะสำหรับวันนี้นะคะ คงจะหมดเรื่องราวกันสำหรับรายการไขปมข่าวหมดเวลาแล้วค่ะย้ำกันอีกครั้งนะคะสำหรับคุณผู้ชมที่มีเรื่องร้องเรียนหรือเรื่องที่จะอยากพูดคุยกับทางรายการส่งมาที่
ครับ
Facebook ไขปมข่าวรวมถึงอีเมลไขปมข่าว แอท ไซน์ จีเมล ดอท คอม ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอนี้ค่ะ
ครับ
สำหรับคืนนี้นะคะคุณสุวิทย์บุตรพริ้งและดิฉันนลินทร์สิงห์พุทธางกูลลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ